สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับ วันนี้ก็พานะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมลูกไก่แรกเกิดกันครับ นี่ก็จะเป็นลูกไก่แรกเกิดนะครับ ตู้นี้ตู้แรกเกิดเลยนะครับ ตู้นี้ก็ออกมาเสร็จก็เอาไว้นี้ ไว้ในนี้เสร็จแล้วก็กกไว้ในตู้เลยครับ ผม เพิ่งเปลี่ยนผ้ารองพื้นไปเมื่อกี้นี้เองครับ เพราะว่าขี้เขาเยอะมาก ก็เลยว่าต้องเปลี่ยนเพื่อความสะอาดนะครับ นี่ก็แตกไปหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่ชุดนี้ออกที่27ครับ แล้วก็ไล่นี้ก็ใกล้ๆกันนะครับ ก็ในตู้นี้จะอยู่ประมาณ50กว่าตัวนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลูกไก่บ้านนะครับ ลูกไก่บ้านเกือบประมาณ40แล้วนะครับ40กว่าตัวแล้ว แล้วก็ไก่ตีนโตแล้วก็ไก่ดำนะครับ ไก่ดำชุดนี้จะเหลืออยู่น้อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยออก จะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ไก่ดำ ไก่ดำก็ มีแบบพร้อมขายก็มีครับ มีหลายราคานะครับ มีแบบเกือบ20กว่าตัวแล้วนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ส่วนไก่ตีนโตก็ผมก็พยายาม จัดส่งให้ได้ทุกคนนะครับ ที่เพื่อนๆสั่งกันเข้ามานะครับ ไล่จิกขากันแล้วครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อ ผมผลิตให้ไม่ทันนะครับ จำนวนไม่ได้ต่อความต้องการต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามเดชาฟาร์มไว้ให้ด้วยนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆกันครับ ไปชมลูกไก่ ที่อนุบาลไว้อีกชุดหนึ่งกันครับ ชุดนั้นก็น่าจะประมาณ3สัปดาห์2สัปดาห์นะครับ ถึง3สัปดาห์ โอเคเราไปชมกันครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นลูกไก่นะครับ รวมกันอีกครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยครับ ไก่ตีนโตไก่ดำไก่บ้านนะครับ แล้วก็ไก่งวงนะครับ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ตัวได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ชมกัน นี่ครับ ชุดนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ชุดหนึ่ง ลูกไก่ต๊อกนะครับ สีขาวนี่ครับ ก็ ลูกไก่ตีนโตชุดนี้ก็นัด ลูกค้าไว้นะครับ ให้มาเอาได้แล้วนะครับ ชุดนี้จะแยกเพศได้แล้วนะครับ อนุบาลก็ง่ายๆเลยครับหลอดไฟไปนะครับ แล้วก็น้ำครับก็ผสมพวกไบโอให้กินมั่งนะครับ เพราะว่าลูกไก่ช่วงนี้ต้องการความอบอุ่นแล้วก็แข็งแรงไว้ด้วยนะครับ ดูไก่ตีนโตนะครับ อาหารก็จะเป็นอาหารไก่แรกเกิดนะครับ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ที่มันออกมาครับ ก็ชุดนี้ ก็ถ้าเป็นไก่บ้านนะครับตัวละ30 บาทแล้วนะครับเพราะว่าเขาใหญ่แล้วถ้าอยู่ในตู้ก็จะเป็นตัวละ25 บาทนะครับที่ผมขายนะครับ แล้วก็มาดูอีก อันนี้ก็จะเป็นนกกระทานะครับ นกกระทาอยู่30 กว่าตัวนะครับเหลือก่อนหน้านั้นนะครับชุดหนึ่งผมก็ เหลือไว้ก็อันนี้เพื่อนๆเขาก็จองไว้แล้วนะครับ ชุดนี้ก็หมดละมีเพื่อนๆจองไว้นะครับ ก็จะมีอีกชุดหนึ่ง <laughs> อันนี้ครับก็จะเป็นลูกนกกระทาแรกเกิดเหมือนกันนะครับเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าตัวได้นะครับที่เหลือไว้ ที่เหลือจากการขายไว้นะครับก่อนชุดหน้า นี้นะครับ ก็เลยอนุบาลไว้นะครับก็ เป็นเศษเหมือนกันนะครับจากอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นเศษตั้งแต่แรกนะครับนกสาวเนี่ย จะไข่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะไข่ละ ส่วนนี้ก็เลี้ยงไว้นะครับก็รอเขาโตอีกหน่อยหนึ่งแล้วเขาก็จะ มาเป็นนกสาวนะครับ พาเพื่อนๆไปชมลูกไก่กันอีกรุ่นหนึ่ง ครับส่วนข้างหน้าเล้าผมนี่ ก็ ใหญ่แล้วครับรุ่นนี้ก็3 เดือนละ บางตัวก็3 เดือนแล้วไก่บ้านนะครับไก่ดำไก่ตีนโตเหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ก็รอดแล้วครับเพิ่งให้อาหารไปเมื่อคืนนี้เมื่อกี้เองครับ ครั้งแรกก็จะขังเขาไว้นะครับพอสักพักหนึ่งผมก็ปล่อยละเขาโตแล้วครับให้เขาออกมาหากินข้างนอกกัน ส่วนอาหารเราก็ให้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ไก่ดำเยอะมากครับอันนี้ก็เป็นไก่ดำอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไก่ดำผมก็เกือบอยู่ประมาณ 20-30 ตัวได้นะครับ นะครับขาวๆเนี่ยชุดนี้เยอะมากเลยครับ เขาจะนอนข้างนอกกันแล้วจะไม่นอนข้างในกันแล้วครับพอเปิดอันนี้ได้เขาก็ ไม่ค่อยจะนอนกันแล้วนะครับจะนอนหานอนข้างนอก นี่ก็ไก่ตีนโตนะครับ ชุดนี้ก็เหลือแต่ตัวผู้แล้วครับ <laughs> ตัวเมียไม่มีครับไม่มีคู่นะครับก็เลยเหลือแต่ตัวผู้ผมก็เลยเลี้ยงไว้ แล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งครับนี่ ครับตัวเมียก็จะเป็นตัวเมียตีนโตนะครับที่อยู่นะครับข้างๆไก่บ้านนะครับ2 ตัว นี่ครับ เดี๋ยวว่างๆครับผมจะมาอัปเดตพ่อพันธุ์ให้นะครับพ่อพันธุ์ภายในฟาร์มที่ผม ใช้ทำพ่ออยู่ก็มีอยู่แค่สามสายพันธุ์เองนะครับ ไก่ตีนโตไก่ดำนะครับแล้วก็ไก่บ้านเองครับเพราะว่าผมก็เอาเวลาหลังเลิกงานนะครับมาเลี้ยง <laughs> ก็มีอยู่มาเยอะนะครับก็ พยายามจะจัดส่งให้ครบทุกเจ้านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอีกทีหนึ่งด้วยครับ เพราะว่าลูกยอดจองเยอะมากนะทั้งไข่เชื้อนกกระทาลูกไก่บ้านลูกไก่ดำลูกไก่ตีนโตครับแต่ไก่ดำยังพอมีแบ่งนะครับ ลูกไก่ตีนโตนะครับตัวเมียครับตัวนี้ นานๆทีจะเห็นตัวเมียครับส่วนมากจะเหลือแต่ตัวผู้ครับตัวผู้เกือบ10ตัวนะครับ ข้างในก็3-4ตัวแล้วครับ ข้างนอกอีกก็อยู่ประมาณ 2-3 ตัว ก็จะนอนอยู่บริเวณข้างนอกนะครับ อาหารเหมือนกันครับอาหารก็จะเป็นอาหารไก่พื้นเมืองครับ ไก่บ้านเลยครับ ที่ให้แล้วก็หยวกกล้วยผสมแล้วก็พวกวิตามินมั่งแล้วก็ หนอนแมลงวันมั่งครับ ที่ผมทำคลิปลงไปก็เป็นโปรตีนได้ในระดับหนึ่งนะครับชั้นดีเลย ครับก็ ฝากกันเพื่อนกดไลค์กดติดตามเดชาฟาร์มด้วยนะครับผมก็มาอัปเดตลูกไก่ภายในฟาร์มกันครับ แต่ละชนิดก็โตแล้วครับเพราะว่ายังมีอีกรุ่นหนึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายรุ่นนั้นก็จะรุ่นใหญ่เลยครับ ตัวเมียก็4 เดือนได้ครับนี่นะครับเกือบๆครับนี่ครับตัวเมีย ใหญ่มากครับเนี่ยครับ เขาแอบมากินอาหารกันครับ <laughs> ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามเดชาฟาร์มนะครับผมก็พยายามจะอัพคลิปให้เพื่อนๆชมกันบ่อยๆนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ